คนหมดเลยอ่ะ
ฮะ
คนหมด มีแต่พวกกับทอง โอ้
โอ้ย มึงนี่ฮะ
กูนี่ตายแล้ว
เห็นเลยกูนี่เห็นมึงลอยลงมาเลยไอ้สัส
<laughs> เห็นนะ
เออหันไปพอดีอะ
เจ็ดโลด้วย ยิงไปกี่ตัวแล้ว
แล้วกูจะทำไงทีนี้ฮะ
กูนอนหมอบเห็นมุมแค่นี้ยังรู้อะฮะ มึง มีซองก็แอบ
ในไปรษณีย์อะ
เออแอบที่สไนยิงไม่ได้ ไม่งั้นมันก็หามุมยิงมันจนได้ถ้ามันโปรมอง
กูเข้ามาในไปรษณีย์อะ กูรอมึงในนี้นะ รวมไม่ได้
เออรอ
เซิร์ฟสิบเอ้ย เซิร์ฟห้า
ยิงยศ ยศปืนไฟยิงไปสามตัวเมื่อกี้ไอ้สัส เสื้อผ้า
เออ
เยอะสุดแล้วคน วิ่งกันแบบว่าเจอตัวเดิมยิงแน่บนเขา
สไนอะ
เออ
หวยยิงไม่ตายสัตว์เอ้ย
อะไรวะ